สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ parkour ของเราเองนะครับ ทุกคนเนาะก็ผมจะมาทำเป็น map ของผมเองนะครับ เพื่อที่จะให้พี่วินแกมาเล่นนะครับนี่นะครับ ก็มาดูนะครับว่า parkour ของผมมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมที่ผมคิดไว้นะผมก็จะเอาเป็นแบบนี้ก่อนเห็นนะเวลาพี่วินมานะครับเขาก็จะกระโดดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมว่าเอาสูงๆเลยเออแบบนี้ได้หรือเปล่าได้แหละเนี่ยโคตร easy ผมบอกเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีจุด checkpoint หรือว่ามีดีนะอ่าไม่มีแหละเออไม่มีแหละ <laughs> โอเคนะเพื่อคนเดี๋ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะปุ๊บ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 เออเพื่อที่จะให้เขาโดดไม่รู้นะอันนี้อุ้ยมันถึงแล้วกัน <laughs> อ่าประมาณนี้ถึงอ่า เออเลย
อืม อร่อย
อ่าโอเคนะครับทุกคนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกระจกอันนี้เลยละกันนะครับอ่าผมไม่รู้นะครับว่า map ผมมันจะพังหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อ map อยู่ในน้ำมือพี่วินอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมด advance นะครับให้เขาแบบทุบของทุบอะไรไม่ได้เลยอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ากระจกนะครับกระจกมันจะทำให้เราแบบว่าวิ่งเร็วได้นะอะไรอย่างเงี้ยปื๊ดตึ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 ๊ดโอ้ช่างมันเถอะ <laughs> เออมันเล็กแหละมันเล็กแหละโอเคมันเล็กเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะให้เขาแบบกระโดดใส่สลามตรงนี้เลยเออมันจะมีสลามด้วยนะครับสลามเดี๋ยว อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่เป็น อี พี สร้างนะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะให้พี่วินแกมาเล่นนะครับว่าเขาจะผ่านหรือเปล่าแบบของผมนะเรามาทดสอบดูนะครับว่าได้หรือเปล่าปุ๊บ ปุ๊บโอเคตรงนี้นะตรงนี้ปุ๊บปุ๊บอ่า โคตรเท่ นี่นะครับทุกคนฟืดปั๊บ เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละแล้วก็ต้องมีเฉียงแบบนี้นะครับนี่เฉียงโอ้โหปลากั้วปลากั้วปลากั้วแล้วเราจะทำอะไรต่อดี <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้มันสูงเรื่อยๆนะครับสูงเรื่อยๆเลยมาดูนะครับว่าผมจะกระโดดถึงแล้วตรงนี้โอ้ยไม่ถึงเหรอเฮ้ยตรงนี้ยากตรงนี้ยาก <laughs> ตรงนี้ยากเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เห็นนะได้วัดโธแล้วต่อไปนะครับก็จะโดดไปตรงนี้โอเคผมจะให้เขาโดดมาตรงนี้ละกันนี่สลามอีกแล้ว <laughs> มีสลามหลายจุดเกินปึ๊บโอเคตรงนี้อืมปึ๊บปึ๊บ โอเคตรงนี้แหละสองสองบล็อกน่าจะพอนะหรือไม่ก็ เอ้ยสามบล็อกเลยผมว่าสามบล็อกน่าจะได้มาดูนะครับว่าสามบล็อกได้หรือเปล่าปึ๊บ โอเคได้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 เราก็ต้องต่อไปอย่างนี้แล้วก็แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้อ่าที่ผมทำสูงนะครับเพราะว่าผมจะเอาเป็นบันไดนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับทุกคนผมจะเป็นบันไดวนอ่าเป็นไงมีบันไดวนด้วยแบบผมไม่ธรรมดานี่นะครับทุกคนนี่เขาก็จะอย่างนี้ผมจะทดสอบก่อนนะครับก่อนที่จะให้เขาไปเล่นเนาะฮึบปึ๊บโอเคแบบนี้ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บโอเค แล้วก็เออขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ตรงนี้ไม่ต้องมีอ่าอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้โคตรเอาตอนนี้นะครับแมปผมก็ได้ขนาดนี้แล้วถือว่าน้อยจังวะ โอเคทุกคนนี่ผมก็จะต่อมาอย่างนี้นะครับปึ๊บเออดีดีดีแบบนี้แบบนี้ถ้าตกถ้าถ้าตกอ่ะก็จบเหมือนกันนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นี่เป็นขั้นเป็นขั้นแบบนี้ไปมันจะมีอันห่างกันสองบล็อกด้วยนะครับเนาะก็ถ้าไม่กระโดดแบบระวังก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคเขาจะกระโดดไปอย่างนี้ปึ๊บกระโดดไปอย่างนี้อ่าผมลองกระโดดกระโดดนะครับว่าได้หรือเปล่าได้เออสบายเลยสบายเลยอย่างงี้สบายเลยอ่าเพราะว่าผมไม่อยากทำให้มันยากนะครับสำหรับพี่วินเพราะว่าพี่วินแกกากมากนะครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ OpenLG ทางซ้ายล่างเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้นะครับเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ไม่หายสักทีโอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยแล้วกันไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มันจะโดดถึงกันหรือเปล่าปึ๊บอุ้ยมันไม่ถึงเหรอมันต้องถึงอยู่แล้วผมว่านะให้เขาตั้งหลักงี้ปึ๊บแล้วเขาก็เฮ้ยถ้ากระโดดไม่ได้นี่ก็คือไปเริ่มใหม่เลยนะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยได้ได้ได้แต่ยากแต่ยาก <laughs> หรือว่าผมจะใจร้ายไปวะผมว่าผมทำจุด checkpoint ให้เขาดีไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมค่อยทำจุด checkpoint ให้เขานะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลว่ามันมี plugin อะไรบ้างนะครับที่ทำให้มัน save point หรืออะไรอย่างนี้ได้เนาะแต่ว่าผมทำเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมก็ต้องไปหาดูข้อมูลก่อนเดี๋ยวผมมาลองดูตรงนี้นะเผื่อมันติดอันนี้แต่ถ้ามันติดผมก็จะทุบออกเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยได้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 ผ่านได้ผ่านได้อยู่ผ่านได้อยู่ map ผมนะครับมันจะวนเป็นวงกลมเนาะนี่เดี๋ยวผมก็จะต่ออย่างงี้ปึ๊บตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด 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 ตึ๊ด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  เฮ้ยยากแล้วนี่ยากแล้ว อันนี้ยากแล้วอันนี้ยากแล้วดีเดี๋ยวผมจะทำเป็นขั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เขากระโดดโอ้โห อือหือ อือหือ อุ้ยได้ได้ <laughs> ยากอันนี้ยากผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะยากสำหรับเขาอยู่นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้านี่เสร็จปุ๊บผมก็จะโอเคมาแบบนี้เลย <laughs> เฮ้ยแม่งยากจริงเดี๋ยวผมก็จะต่อแบบว่าเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ต่อเลยละกันเพื่อที่จะให้เขานะครับกระโดดลงไปให้ถึงสลามตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้นี่ต้องมีสลามต้องมีลูกเล่นหน่อยไปสลาม เฮ้ยได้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 โอเคเดี๋ยวผมจะต่อตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าบล็อกน่าจะถึงแล้วนะมาดูครับว่าผมจะกระโดดไปได้หรือเปล่าปึ๊บเฮ้ยได้ได้ได้เห็นนะได้โอเค ฮ่าฮ่าแบบผมก็จะมีอยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่สุดเพียงเท่านี้มันจะมีอีกผมว่าต่อไปนะครับผมจะปลูกต้นไม้นะครับเอาเป็นต้น jungle ใช่ไหมอ่าโอเคทุกคนเราได้ต้น jungle มาแล้วนะครับเราจะทำอะไรกับต้นนี้ดีเราจะให้พี่วินแกปีนนะครับเอาเป็นต้นไผ่เลยแล้วกันนี่นะครับทุกคนต้นไผ่ก็จะเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้เลยอ้าวโดดยากผมบอกเลยนะครับว่ามันโดดยากอยู่เฮ้ยขนาดผมยังโดดไม่ได้เลยนะครับเฮ้ยได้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 เห็นไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาบันไดเอาไว้ตรงนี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 ้อ่าเพื่อที่จะให้เขาโดดขึ้นไปอ่ะผมเอาชั้นนี้ออกไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยยากยากมาดูนะครับว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทุบอันข้างในนี้ด้วยเพื่อที่เราจะต่อเป็นบันได ปึ๊บเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยได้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 โอ้ผมทำได้พี่วินก็ต้องทำได้แหละวะ ตะกะไหนวะเนี่ยโอเคพอเข้ามาข้างบนเสร็จแล้วครับแล้วเขาก็จะมาตรงนี้อ่าพอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะโดดไปทางนู้นนะครับโดยการที่โดดนะครับผมก็จะต่อเป็นเฮ้ยเอาเป็นใบไม้ดีกว่านี่นี่เป็นใบไม้อย่างนี้ดีกว่าเออแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเว้นเป็นสามอันเนาะสามอันนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะให้พี่วินแกกระโดดกระโดดแล้วก็กระโดดอ่า โคตรเท่แบบนี้แหละแบบนี้แหละผมบอกเลยนะครับว่าพี่วินระดับพี่วินนี่น่าจะอ่าไม่ผ่านนะครับแบบผมเพราะว่า อ่าคนสร้างมันแบบ <laughs> มันเอาแบบว่าไม่ให้รอดเลยโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าขั้นบันไดนี้พี่วินต้องปวดหัวแน่นอนผมจะให้ขึ้นไปต้องสูงเลยนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้โห มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียวพอเขามาถึงข้างบนนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่ผมก็จะทำเป็นที่ให้เขาเลยนะครับแน่เป็นที่ให้เขาเลยคือแบบว่าตรงนี้จะเป็นเส้นชัยแล้วนะครับเนาะเพราะว่าถ้าทำอะไรยากกับพี่วินนะครับเขาจะไม่ผ่านเอานะครับอืม parkour ที่ผมให้เขาไปเล่นนี่เขาก็ไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวเราดูรวมให้เขาเป็นวินเลยละกันให้เขาแบบว่าเล่นแป๊บเดียวเออประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยแบบนี้แบบนี้ซึ่งผมจะไม่ให้เขาผ่านแบบง่ายๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมจะ ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้ <laughs> ว่าเขามาถึงก็ตัว <laughs> ห้องเชือดห้องเชือดห้องเชือดนี่นะทุกคนนี่ <laughs> เขาจะไม่มีทางที่จะเลิกไปเลย โอเคแล้วผมก็จะทำเป็นอ่าแบบนี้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 อ่าแล้วเราก็จะเอาอันนี้มาใส่ไว้เออยินดีด้วยคุณผ่านแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตู้มผ่านผ่านจริงๆอ่ะนี่นะครับทุกคนป้ายผมก็คือยินดีด้วยคุณผ่านแล้ว <laughs> คุณผ่านแล้วแล้วก็ตุ้มแบบผมก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน parkour ของผมเนาะก็เป็น parkour แบบเล็กๆนะครับเนาะพี่วินแกก็ไม่ได้เก่ง parkour อะไรขนาดนั้นเนาะทุกคนผมก็ทำได้แค่นี้นะครับก็บุญแล้ว <laughs> ถ้าใครอยากทำ parkour ที่ใหญ่กว่านี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะแต่ว่าผมน่าจะทำไป เอฟ แหละเพราะว่ามันน่าจะเอ่อใช้เวลานานน่าดูนะครับถ้าคนเดียวเนาะนี่อันนี้ก็กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เอ้ยยินดีด้วยคุณผ่านแล้วแล้วก็ตุ้มโอเคนะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามนะครับ อี พี หน้านะครับคลิปหน้านะผมจะพาพี่วินมาเล่นแบบนี้มาดูว่าพี่วินแกจะผ่านได้หรือเปล่านะครับโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมว่าจะทำที่ set spawn นะแต่ว่าผมไม่รู้จักคำสั่งนะครับอะไรขนาดนั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนมารอติดตามชม อี พี หน้านะครับว่าพี่วินแกจะผ่านแบบนี้ไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนวันนี้ไปก่อนดื้อแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆ